เคล็ดลับของฮวงจุ้ยกับผมธนากร ตันอาวัชนการ วันนี้เรามาดูถึง เพื่อนๆพนักงานหลายคน ยังสอบถามเรื่องโต๊ะทำงาน บางท่านก็วางได้ถูกหลักที่ผมบอกไปแล้วก็มี เพราะการจัดวางฮวงจุ้ยที่เราโต๊ะทำงาน หันหน้าไปทางเดียวกันนั้นทำให้ทุกอย่างเราอยู่ด้วยกันมองไปในทิศทางเดียวกัน นั่นคือความสุข แต่เคยคิดไหมว่า เราไม่เคยขจัดปัญหาหรือเรื่องงานเรื่องการทั้งหลายเนี่ยไม่เคยหมดสิ้นเลย คุณเคยคิดไหมว่า ในเก๊ะหรือในลิ้นชักของคุณนั้น มีสิ่งที่ไม่ต้องการเยอะ เพราะมันอยู่บนโต๊ะทำงาน นอกจากข้างบนแล้วเราวางได้เป็นเรียบร้อยแล้ว ลองดึงดูสิครับ สิ่งที่เราไม่เคยเอามาใช้เลย และสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานเลย บางท่านมีโอ้โห อุปกรณ์ต่างๆนานาจุกไปหมด นี่ครับ การจัดวางที่ของที่เราจำเป็นต้องใช้จำไว้นะครับ โต๊ะทำงานในลิ้นชักคือที่เก็บ ไม่ใช่เก็บของทุกอย่างไว้หมด เก็บของที่เราจำเป็นต้องใช้ในทุกวันที่เรานั่ง นะฮะเช่นเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในวันนี้ตำรับตำราที่เราจะต้องเรียนรู้ในโอกาสที่เรามานั่งโต๊ะทำงาน นี่แหละสำคัญที่สุด เพราะจุดนี้ คุณนึกไม่ถึงว่าเคล็ดลับตรงนี้จะทำให้คุณขจัดปัญหาอุปสรรคเรื่องของหน้าที่การงานคุณจะไปได้ไกล ตรวจสอบดูหน่อยนะครับ